บาป5อย่างที่เราต้องรู้ให้ทัน ก่อนสายเกินไป โดยหลวงพ่อพุธ ฐานิโย อัตนาโจทยตนัง ตนต้องเตือนตนเอง เป็นการสอนว่า เราควรมีสติและปัญญา ในการตรวจสอบ และเตือนสติตัวเอง ให้ระมัดระวังการกระทำ คำพูด และความคิดของเราอยู่เสมอ เพราะในท้ายที่สุด ไม่มีใคร ที่จะสามารถดูแล และแก้ไขการกระทำของเราได้ดีเท่าตัวเราเอง หากเรารู้จักเตือนตัวเอง ก่อนจะทำสิ่งใดที่ไม่ดี ก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เราก่อบาปหนัก หรือกรรมที่มีผลร้ายต่อชีวิตได้ อนันตริยกรรม เป็นบาปที่หนักที่สุดในทางพุทธศาสนา เป็นกรรมที่ทำให้ผู้กระทำ เสื่อมจากมรรคผลนิพพาน หลวงพ่อพุธ ฐานิโย ได้เตือนพุทธบริษัท ให้ระมัดระวังการกระทำเหล่านี้อย่างยิ่ง อนันตริยกรรมมี5ประการหลัก ได้แก่การฆ่าบิดา มารดา พระอรหันต์ การทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิต และการทำสงฆ์แตกแยก เรามาฟังคำสอน เรื่องบาป5อย่างที่เราต้องรู้ให้ทัน ก่อนสายเกินไป ของหลวงพ่อพุธ ฐานิโยกันครับ หลวงพ่อพุธท่านได้กล่าวสอนไว้ว่า ท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ท่านจะทำกรรมอะไรก็แล้วแต่ ขออย่างเดียว อย่าไปเผลอทำอนันตริยกรรมก็แล้วกัน อนันตริยกรรมนั้น ถ้าทำลงไปแล้ว เสื่อมจากมรรคผลนิพพาน ตั้งอยู่ในฐานปาราชิก คือผู้พ่ายแพ้ในพระพุทธศาสนา อย่าทำมันบาปหนัก 1. ฆ่าบิดา 2. ฆ่ามารดา 3. ทำร้ายพระพุทธเจ้าให้ห่อพระโลหิตขึ้น 4. ฆ่าพระอรหันต์ 5. ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน ระวังนะ เวลาพระวัดใดวัดหนึ่งขัดผลประโยชน์กัน แตกสามัคคีกัน ทะเลาะเบาะแว้งกัน ญาติโยมอย่าไปสนับสนุนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เดี๋ยวจะกลายเป็นอนันตริยกรรมไม่รู้ตัว ยกตัวอย่างเช่น หลวงพ่อวัดใต้กับหลวงพ่อวัดเหนือ ต่างก็มีหน้าที่กันเยอะแยะ ขัดผลประโยชน์กันแล้วก็ไปทะเลาะเถียงกัน ต่างคนก็ต่างมีลูกศิษย์ ทั้งพระทั้งโยม แตกกันเป็นพรรคเป็นพวก ยกพวกขึ้นมารบกัน ถ้าพระสงฆ์แตกสามัคคีกันเป็นกลุ่ม ตั้งแต่ฝ่ายละ4รูปขึ้นไป นั่นเป็นสังฆเภท ในเมื่อเป็นสังฆเภทแล้ว ก็เป็นอนันตริยกรรม ทำลายสงฆ์ให้แตกแยก บาปนักบาปหนา เพราะฉะนั้น การกระทำกรรม ให้ระวังอนันตริยกรรมให้มากๆและอีกอย่างหนึ่งถ้าท่านจะเป็นนักปฏิบัติอย่างแท้จริง ท่านอย่าไปถือพวกถือพรรคถือคณะ ว่าหมู่เขาหมู่เรา อาจารย์เขาอาจารย์เรา ขอให้ยึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะที่พึ่ง ถือพระศาสดา คือพระพุทธเจ้าองค์เดียวเป็นครู พระสาวกที่เผยแผ่ศาสนาอยู่ในปัจจุบันนี้ ถอดแบบจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งนั้น เพราะฉะนั้นการที่ถือพรรคถือพวก ถือลัทธิแห่งการปฏิบัตินั้น ย่อมยังส่อแสดงว่าเป็นผู้ยังมีกิเลส ยังมีอุปทานในการยึดมั่นถือมั่น ถ้าตราบใดที่เรายังยึดมั่นถือมั่น ในพรรคในพวกในเราในเขา ของเราของเขาอยู่ เราก็ยังไม่หมดอุปทาน บางทีคณะนี้โจมตีคณะโน้น คณะโน้นโจมตีคณะนี้ ในทำนองนี้ ผู้ที่จะปฏิบัติธรรมเพื่อความหลุดพ้นกันจริงๆนั้น ขอได้โปรดทำจิตให้เป็นกลาง ให้ปล่อยวางไป ว่าผู้ประพฤติผิดเข้าใจผิด เป็นบุคคลผู้ที่น่าสงสาร ผู้ปฏิบัติถูกทำถูกต้องและได้ผลดีเป็นบุคคลที่น่าอนุโมทนา ผู้ที่ทำผิด ไม่ใช่ผู้ที่เป็นนักปฏิบัติธรรมจะต้องไปกล่าวจ้วงจาบด้วยคำพูดหยาบคาย แม้ว่าเขาจะทำผิดก็เป็นเรื่องของเขา แต่เราไปกล่าวจ้วงจาบด้วยวาจาที่หยาบคาย เป็นการสร้างบาปกรรมขึ้นใส่ตัวเอง อย่าไปสำคัญว่า คนทำผิดด่าไม่เป็นไรไม่บาป คนทำผิดเราด่าก็บาป คนทำผิดเราตำหนิก็บาป แต่ถ้าเราติเพื่อก่อนั้นได้บุญ แต่ตำหนิเพื่อจะให้เสียหายเสียชื่อเสียงนั้นเป็นบาป มันบาปอยู่ที่ตรงไหน มันบาปอยู่ที่ตรงไหน เพราะเรากล่าวคำหยาบ พรุสวาจายะเวรมณี มันเป็นอกุศลกรรมบท เป็นวจีทุจริต ในเมื่อวจีของเรายังหยาบ ยังทุจริตอยู่ มันก็ผิดศีลข้อมุสาวาท เพราะคำหยาบเป็นฉายาแห่งมุสาวาท เพราะฉะนั้น นักปฏิบัติพึงสังวรระวังเรื่องนี้ไว้ให้ดี พยายามทำความรู้แจ้งเห็นจริง ให้มันปรากฏขึ้นภายในจิตของตัวเอง ถ้าเรายังสำคัญว่า เรานี่ดีกว่าคนอื่น เก่งกว่าคนอื่น นั่นแสดงว่า เรายังโง่กว่าเขา ถ้าเรามีความสำคัญว่า เรานี่โง่กว่าเขาไม่เก่งเท่าเขา เราก็ยังโง่อยู่อีกนั่นแหละ แต่ถ้าเราสำคัญว่า เรามีความรู้สึกเป็นกลาง มีความเป็นธรรมอย่างแท้จริง นั่นเราเริ่มฉลาดขึ้นมาบ้าง เพราะฉะนั้นขอให้สังวรระวัง ในเรื่องการกล่าวตำหนิติเตียนซึ่งกันและกัน หรือการถือพรรคถือพวก ถือหมู่ถือคณะ พระพุทธเจ้าสอนว่า สัพเพธัมมาอนัตตา ธรรมทั้งหลายทั้งปวงเป็นอนัตตา ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน แต่เรายังจะมาถืออหังการมะมังการ มีตัวมีตน มีเรามีเขา มีพรรคมีพวก มันก็ผิดต่อหลักคำสอน ของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากการที่หลวงพ่อพุธท่านได้กล่าวสอนในเรื่องนี้ เราจะพบว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อความพ้นทุกข์นั้น ไม่เพียงแต่อยู่ที่การประพฤติปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเท่านั้น แต่ยังรวมถึง การระวังและหลีกเลี่ยงการกระทำบาป ที่เป็นอันตรายต่อจิตใจ และเส้นทางสู่มรรคผลนิพพาน โดยเฉพาะอนันตริยกรรม ที่มีผลร้ายแรงอย่างยิ่ง การตั้งจิตให้เป็นกลาง ไม่ถือพรรคพวก ไม่พูดจาหยาบคายต่อผู้อื่น ไม่แบ่งแยกคณะสงฆ์ การรักษาสติและความเป็นธรรม เป็นสิ่งที่พุทธศาสนิกชนควรทำ เพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของกรรม ที่ไม่อาจแก้ไขได้ การระลึกถึงธรรมะ และการกระทำที่บริสุทธิ์ จะนำพาเราไปสู่ความเจริญทางจิตใจ และช่วยให้เรา หลุดพ้นจากความทุกข์ได้ในที่สุด และสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับฟังด้วยกันจนจบ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขทางธรรม ให้กับทุกๆท่านได้ หากว่าท่านชอบเนื้อหาในคลิปนี้ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่เราจะได้ร่วมกันเดินทาง ไปกับธรรมะด้วยกันในทุกๆวัน ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ